สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOGAPOND Channel ครับผม วันนี้อยู่กับเกม Seven Knights Re:BIRTH นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ครับปอนจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวของการตีปราสาทเดลโลนกันดีกว่าครับ ซึ่งตัวของปราสาทนี้ครับเป็นตัวของปราสาทที่อาจจะต้องพึ่งความหวังเล็กๆน้อยๆครับผมอาจจะน้อยลงมาจากตัวของปราสาทเจฟนะ แต่คิดว่าอาจจะต้องเรียกว่าพึ่งตัวของดวงมากเช่นกันครับ เพราะว่าบางทีตัวของเดลโลนครับอาจจะกระโดดสับฝ่ายเรา แล้วก็ทำให้ฝ่ายเราตายไปก่อนนั่นเองครับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านชั้นนำที่รับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights Re:BIRTH ทั้งถูกและคุ้มให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรี หนึ่งแถม หนึ่ง และยังได้สะสมส่วนลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แถมยังมีช่องทางการเติมเงินที่หลากหลาย ใหม่ช่องทางการเติมเงิน S Pay Later ที่นี่ที่เดียวต้องร้าน Richman Shop เท่านั้น โอเคครับ เดี๋ยวปอนจะพาทุกคนไปดูเกี่ยวกับตัวของปราสาทกันเลยดีกว่าครับ ว่าในวันนี้ครับปอนใช้ตัวของทีมไหนในการตีปราสาทครับ ซึ่งตัวของปราสาทมรณะครับจะเป็นตัวของปราสาทเดลโลนวันนี้ครับปอนทำได้อยู่ที่สามล้านหนึ่งแสนนั่นเองครับจริงๆคือน่าจะไปได้มากกว่านี้ครับแต่ว่ามันขาดอยู่ตรงเสี้ยววิสุดท้ายครับผมเป็นเสี้ยววิสุดท้ายจริงๆเดี๋ยวปอนจะพามาดูทีมกันครับ ซึ่งทีมของปอนครับจะใช้เป็นตัวของตามนี้เลยนะซึ่งตัวของ damage หลักในปราสาทนี้ครับก็จะเป็นตัวของไลอันนั่นเองครับที่อยู่ที่ ซี สอง นะแล้วก็นอกจากนี้ครับถ้าเกิดใครที่มีตัวของใครก็สามารถใช้ใครได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีครับสามารถใช้เป็นตัวของทากะก็ได้นั่นเองครับแต่ว่าทากะครับอย่างน้อยขอให้อัพ passive ก็ยังดีนะครับเพราะว่า passive ครับมันจะกัน damage ไปหนึ่งครั้งนั่นเองจะทำให้เรียกว่าเลี่ยงตายไปได้แบบค่อนข้างที่จะดีมากๆครับโอเคครับและนอกจากนี้เนาะก็จะเป็นตัวของบิสกิตนั่นเองครับถ้าเกิด ซี สอง ขึ้นไปน่าจะดีมากๆเลยแล้วก็ลาเชลครับถ้าเกิดทำ ซี สอง ขึ้นไปจะยิ่งดีครับแล้วก็ถ้าเกิด ซี หก ครับจะยิ่งดีที่สุดครับเพราะว่าถ้าเกิด ซี หก จะตีเป็นสามเป้าเนอะเป็นตัวของการโจมตีที่เป็นตัวของ skill แรกตัวนี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ ซี หก ใช่ไหมครับตัวของอันนี้มันจะเป็นเป้าเดี่ยวเนอะก็อาจจะต้องลุ้นครับผมว่าลาเชลจะไปทำการจิ้มเดลโลนหรือเปล่าครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำการจิ้มเดลโลนใช่ไหมครับกลายเป็นว่าอาจจะโดน damage ของเดลโลนหนักขึ้นนั่นเองครับเพราะว่าตัวของ skill นี้นะมันจะเป็นการลดพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับแล้วก็ลดปริมาณความเสียหายครับผมที่ฝ่ายตรงข้ามสร้างขึ้นอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยและตัวของ skill หลักๆครับที่ใช้ในตัวของปราสาทนี้นะจะเป็นตัวของ skill ล่างของตัวของไลอันนั่นเองครับจะเป็นตัวของ skill นี้นั่นเองซึ่งตัวของ skill นี้ครับมันจะเป็นการยั่วยุฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับทั้งหมดสอง turn และนอกจากนี้ครับจะเป็นการคุ้มกันความเสียหายกายภาพอยู่ที่สอง turn นั่นเองครับซึ่งตัวของสอง turn เนี่ยครับค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆเลยเพราะว่ามันจะกันการกระโดดสับของเดลโลนนั่นเองครับแต่สุดท้ายแล้วครับเดลโลนก็ยังตีแรงอยู่ดีก็อาจจะต้องพึ่งดวงด้วยเช่นกันครับแต่ว่าก็ยังเป็นการยับยั้งให้ตัวของเดลโลนครับก็จะไม่ทำการกระโดดสับตัวอื่นๆนั่นเองครับเขาจะมาทำการสับตัวของไลอันนะแล้วก็ตัวของ damage นั้นครับจะไร้ผลนั่นเองค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยแล้วก็ตัวของทากะครับซึ่งทากะครับจะเป็นตัวของการตีปราสาทที่เป็นตัวของ monster สามตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดทำการอัพ passive เนอะแล้วก็ตัวของ skill แรกครับแล้วก็ skill ที่สองครับมันจะทำให้ damage ของทากะแรงยิ่งขึ้นนั่นเองครับและนอกจากนี้ครับถ้าเกิดใครที่ทำตัวของบิกิตนะเป็นตัวของ ซี หก นั่นเองครับบิกิตจะทำการ buff ตัวของ skill นี้ครับทั้งหมดสองเป้าหมายนั่นเองซึ่งจะเป็นการ buff เป้าหมายที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ต้องระวังเพราะว่าณตอนแรกใช่ไหมครับที่เราจะใช้ตัวของจินในการต่อยตัวของด่านที่หนึ่งแล้วก็ด่านที่สองนั่นเองครับกลายเป็นว่าต้องระวังตัวของพลังโจมตีด้วยนั่นเองครับของปอนครับจะเอาตัวของจินครับเรียกว่าใช้ตัวของอัตรา critical เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ cri dam อยู่ที่สองร้อยเหมือนเดิมนะแต่ว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนตัวของอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆครับผมเพราะว่ามันจะมีตัวของ passive ของจินครับที่จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับตนเองนะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะเพิ่มอยู่ที่ประมาณพันกว่าๆครับกลายเป็นเกือบ สี่พัน น่ะค่อนข้างเยอะๆมากๆเลยกลายเป็นว่าพลังโจมตีมันก็จะเยอะกว่าตัวของทากะที่อยู่ข้างหลังนั่นเองครับจริงๆคือถ้าเกิดเป็นมากกว่านี้ครับก่อนหน้านี้ที่ปอนใช้นะมันจะอยู่ที่ประมาณเกือบ สี่พัน เลยครับถ้ายิ่งได้จาก buff ตรงนี้อีก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นเกือบ ห้าพัน ครับกลายเป็นว่าตัวของบิกิตครับจะทำการ buff ให้กับตัวของจินแล้วก็ตัวของไลอันนั่นเองครับแต่ว่าตัวของทีมกายภาพครับรอบนี้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยเลยเนาะตัวของเสื้อครับปอนก็เลยเปลี่ยนตัวของเสื้อเป็นตัวของลดความเสียหายนั่นเองครับสองตัวเลยนั่นเองครับแล้วก็คงพลังโจมตีให้อยู่ที่ สามพัน อัตราคีอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย แล้วก็ cri dam อยู่ที่ สองร้อย นั่นเองครับทำการต่อยด่านแรกแล้วก็ด่านที่สองผ่านนั่นเองถ้าเกิดทำการ up skill ทั้งหมดนะ แล้วก็นอกจากนี้ครับที่ตัวของจินครับสามารถทำ damage ได้หนักหน่วงเพิ่มขึ้นโดยการที่ใช้ status ได้น้อยลงครับเพราะว่าตัวของไลอันครับมีการเพิ่มปริมาณความเสียหายที่สร้างขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับเป็นตัวของสามเป้าหมายนะตรงนี้แหละครับที่จินอาจจะไม่ต้องปั้นพลังโจมตีให้มันเยอะขนาดนั้นครับไว้สำหรับการเคลียร์ด่านที่หนึ่งและด่านที่สองพอครับไม่อย่างนั้นตัวของจินมันจะไปแย่ง buff ตัวของทากะนั่นเองครับและ mechanic ของด่านนี้ครับจะเป็นการที่ใช้ตัวของล่างจินบนจินแล้วก็เข้าไปที่ด่านบอสใช่ไหมครับใช้ตัวของ buff วิกฤตครับและตามด้วยตัวของยั่วยุทันทีนะเพราะว่าหลังจากที่มันปาดปุ๊บมันก็จะทำการกระโดดสับทันทีนั่นเองครับให้ทำการกดยั่วยุครับมันจะกันตัวของ damage กายภาพทั้งหมดสอง turn กลายเป็นว่าตัวของไลอันครับก็จะถึกขึ้นนั่นเองครับแล้วก็หลังจากนั้นครับให้ทำการใช้ตัวของฟีนิกซ์ของลาเชลนั่นเองเพราะว่าฟีนิกซ์เนอะมันจะทำให้กายภาพบางเบาครับแล้วก็ลดพลังป้องกันของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองค่อนข้างดีมากๆแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ up skill ตัวของลาเชลมานั่นเองครับมันก็จะเป็นการลดพลังป้องกันแล้วก็กายภาพนั่นเองครับยิ่งค่อนข้างดียิ่งขึ้นเลยแล้วก็หลังจากนั้นครับทำการกด skill ล่างแล้วก็ skill บนทากะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ skill ล่างทากะแล้วก็ skill ขวาของไลอันก็ได้นะครับถ้าเกิดใครที่อยากจะเก็บตัวของ skill ไลอันไว้ใช้ตอนท้ายนะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ก่อนมันก็จะยิ่ง cooldown มาก่อนนั่นเองครับในตัวของการโจมตีปกติของไลอันครับมันจะเป็นการลดตัวของ cooldown นั่นเองครับยิ่งทำให้ตัวของ skill cooldown ของไลอันครับจะยิ่งมาเร็วยิ่งขึ้นและต่อมาก็จะเป็นตัวของทากะนั่นเองครับและที่เหลือครับก็จะเป็นการวน buff นั่นเองจะเป็นการยั่วยุเสร็จแล้วก็ฟีนิกซ์แล้วก็จะเป็นทากะบนแล้วก็ไลอันบนหรือว่าจะเป็นไลอันบนแล้วก็ทากะบนก็ได้นะครับส่วน skill ล่างครับอาจจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วเน้นย้ำว่าให้ทำการฟันด้านล่างของลาเชลก่อนดีกว่าครับถ้าเกิดมันไปฟันโดนตัวของเดลโลนใช่ไหมกลายเป็นว่าโอกาสในการใช้ชีวิตรอดของเราครับก็จะยิ่งมากยิ่งขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดดวงซวยครับมันก็อาจจะไปตีตัวหลักได้นั่นเองแล้วค่อยทำการใช้ตัวของ skill ล่างของทากะนั่นเองครับโอเคครับเดี๋ยวปอนจะพาทุกคนนะไปดูตัวของคลิปที่ปอนอัดไว้ดีกว่าครับ ซึ่งในการตีแต่ละครั้งครับก็อย่าลืมทำการสำรวจ turn ในแต่ละ turn ด้วยนะครับเพราะว่าของปอนครับมีพลาดตอน turn สุดท้ายครับก่อนที่ตัวของไลอันครับจะใช้ skill เนอะปอนไม่ได้ดูตัวของ turn ของไลอันครับเพราะว่า turn ของไลอันมันมาพอดีเนอะแล้วก็ทำการโจมตีปกติแล้วก็ทำให้ตัวของ skill ไลอันครับมันรี cooldown นั่นเองแต่ว่าปอนดันไปกดใช้ตัวของ skill บนของจินนั่นเองครับ
อยากได้อุปกรณ์เจ๋งๆไหมล่ะ
เสียงคำรามของเจ้าป่า มัด ที่เหลือด้วยนะ เสียงคำรามของเจ้าป่า
กฎของอัศวิน ข้าจะนำทางไปสุสานให้เอง
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
ยมทูตเอ๋ย พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
อาฆาต เฮ้ย
พายุเอ๋ย จงพัดไป บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
ดอกไม้ไฟระเบิด
จงดูให้เต็มตา วัวของมัจจุราช เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
อาฆาต เฮ้ย ลูกไปซะ
จ้า สำเร็จ
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู ความชั่วย่อมต้องชดใช้ ยมทูตเอ๋ย พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
อาฆาต เฮ้ย
ความตายของแก
เป็นชะตาที่เลี่ยงไม่ได้
จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม
บทขยี้ที่แหลกเป็นชิ้น ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
เห็นไหมครับตอนคลิปตอนสุดท้ายเนอะของปอนดันพลาดนิดเดียวครับผมเพราะว่าตัวของไลอันมันดันลด cooldown ตัวของ skill ตัวเองไปในทันทีเนอะกลายเป็นว่าปอนสามารถใช้ตัวของ skill บนของไลอันได้ครับแต่ว่าปอนดันไปกดตัวของจีนนั่นเอง โอเคครับสุดท้ายนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรหรือว่ามีคำแนะนำตรงไหนครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับขอบคุณมากๆจริงๆครับ